สวัสดีค่ะกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันค่ะคลิปนี้มีโครงการดีๆจะมานำเสนอค่ะโดยผู้บริหาร Villa market สาขาอุดรธานีได้เข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเพื่อมอบอุปกรณ์กีฬา คุณณัฐนันท์ศรีมาเสถียรโสพลผู้บริหาร Villa market สาขาอุดรธานีและคุณปรัชญานันท์เวียงนนท์เข้าพบนายเสนีจิตตเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีและได้มอบชุดฟุตบอลเพื่อใช้ในการแข่งขันฟุตบอลสามัคคีมินิซ็อกเกอร์ในเทศกาลสงกรานต์นานาชาติอุดรธานีอุดรธานี International สงกรานต์ Festival แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ได้ไหมฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อสวัสดีค่ะ
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอย